กรุงเทพ สมาคมนักรบนิรนาม 333 จัดประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2568 พร้อมพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลแด่นักรบผู้ล่วงลับ เมื่อวันที่ 5 เมษายน 2568 สมาคมนักรบนิรนาม 333 ได้จัดประชุมใหญ่สามัญประจำปี พร้อมพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลแด่นักรบนิรนามผู้ล่วงลับ ณ สำนักงานรักษาความปลอดภัย องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก อพส. เลขที่ 27 ซอยรามอินทรา 25 เขตบางเขน กรุงเทพมหานคร โดยมีสมาชิกของสมาคมเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียง ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความเคารพ รำลึก และสามัคคี การจัดงานในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากพลเอกสายหยุดเกิดผล ที่ปรึกษาอาวุโสกิตติมศักดิ์ พลเอกพิจิตร กุลวณิช ประธานคณะกรรมการที่ปรึกษาสมาคม และพลเอกวิมล วงศ์วานิช ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ ซึ่งให้การสนับสนุนกิจกรรมของสมาคมมาอย่างต่อเนื่อง กิจกรรมเริ่มต้นในเวลา 8 นาฬิกา โดยเปิดให้สมาชิกลงทะเบียนเข้าร่วมงานและชำระเงิน จากนั้นเวลา 10 นาฬิกา ได้มีการประกอบพิธีสงฆ์เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่นักรบนิรนามผู้เสียสละ ซึ่งสร้างความสงบและความสำนึกในคุณค่าของผู้ที่เคยอุทิศตนเพื่อชาติ ต่อมาในเวลา 11 นาฬิกา ได้มีการประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2568 โดยมีการรายงานผลการดำเนินงานของสมาคมในรอบปี 2567 รวมถึงการนำเสนอรายงานงบดุลและบัญชีรายรับรายจ่าย ตลอดจนการแต่งตั้งผู้ตรวจสอบบัญชีประจำปี 2568 พร้อมทั้งเปิดโอกาสให้สมาชิกเสนอความคิดเห็น และหารือในประเด็นต่างๆ เพื่อการพัฒนาสมาคมให้ก้าวหน้าต่อไป หลังเสร็จสิ้นภารกิจทางวิชาการในช่วงบ่าย สมาชิกทุกท่านได้ร่วมรับประทานอาหารกลางวัน พร้อมกิจกรรมสังสรรค์ในบรรยากาศที่อบอุ่นเป็นกันเอง โดยมีการร้องเพลงคาราโอเกะ สร้างความสนุกสนานและกระชับความสัมพันธ์ระหว่างสมาชิกอย่างใกล้ชิด ทั้งนี้ สมาคมนักรบนิรนาม 333 ยังคงมุ่งมั่นในการสร้างความสามัคคีระหว่างสมาชิก พร้อมทั้งรำลึกถึงผู้ที่ได้เสียสละเพื่อประเทศชาติ อันเป็นหัวใจสำคัญของการดำรงอยู่ของสมาคมอย่างแท้จริง
ดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ 5 เมษายน พุทธศักราช 2568 พวกเราสมาคมนักรบนิรนาม 333 ได้จัดการประชุมใหญ่สามัญประจำปี 68 เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล เพื่อนนักรบที่วายชนทั้งในสนามรบและที่เสียชีวิตมาแล้วในวันนี้สำหรับ การทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนั้น เราทำเป็นประจำทุกปี เพื่อรำลึกถึงวีรกรรมของวีรชนนักรบโดยเฉพาะผู้ที่เสียชีวิตในสนามรบถึง 2,482 นาย เป็นหัวใจสำคัญของการทำบุญในวันนี้ เรื่องที่สองที่เราดำเนินการก็คือการประชุมใหญ่สามัญประจำปี 68 เพื่อแถลงงาน ที่ผ่านมา สมาคมได้ทำอะไรเพื่อสมาชิกเพื่อส่วนรวมอย่างไร นะครับและสุดท้ายเราก็จัดสังสรรค์รำลึกความหลัง เล่าเรื่องการรบประสบการณ์ของแต่ละคน
ก็ขอเสริมจากที่ท่านนายกสมาคมได้พูดไว้แล้วนะ โดยสรุปก็คือว่าความมุ่งมั่นปรารถนาคือสิ่งที่ต้องทำเร่งด่วนตามลำดับก็คือสร้างอนุสาวรีย์ให้เสร็จภายในที่จะเปิดภายในปีหน้าเดือนกุมภาพันธ์เพราะฉะนั้นจำเป็นอย่างที่ต้องใช้งบประมาณซึ่งต้องหาหนทางปฏิบัติให้ได้นะ ขอบคุณครับ
ผมในฐานะ <coughs> เลขาธิการของสมาคมก็มีหน้าที่ดูแลกิจการของสมาคม ให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้รวมทั้ง ข้อบังคับต่างๆที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องการเงินนะครับแล้วก็ ที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายต่างๆนะเพราะว่าสมาคมของเรานั้น ต้องเดินไปด้วยข้อบังคับกฎหมายแล้วก็มติของสมาชิก ทุกคน
ภาพข่าววจนะชัย วาจาพารวย รายงาน